ในแต่ละวันนี้ค่ะคุณยาย ข้อยก็ขับรถอันนี้แหละค่ะออกไปขายของ นี่เด้อสู ฝนฟ้าตก แดดร้อนปานใด แม่ค้าก็ออกไป แม่ค้าต่างแดนนะคะ กว่าจะได้เงินน่ะ ไม่ได้สบายเด้อสู การได้ออกไปขายของมันก็ม่วนใจ ได้พ้อลูกคงลูกค้า มักเล่นมักม่วนก็เข้าไปเด้อจ้า อืม ก็ขายของแหน่ เล่นแหน่ ก็ว่ากันไปเด้อ ป้องกันการเป็นโรคซึมเศร้าของแม่ค้าพู้นแหล้ว เล่นแหน่ อิหยังแหน่เด้อสู ผ่อนคลายไปแหน่ ขายของไปแหน่ เออ การได้กินของแซ่บ มันก็ อั่น มีความสุข จบงานแล้วเราก็หาของแซ่บแซ่บนัวนัวกินพู้นแหล้ว ส้มตำนี่ก็สองสามร้อยพู้นเดะ เงินไทยน่ะสู อย่าว่า อั่น อวดแต่ส้มตำแท้ ของมันแพงจ้า